That is bird. นั่นคือนกหนึ่งตัว That ใช้กับประโยคเอกพจน์ เอกแปลว่าหนึ่ง That มีสระหนึ่งตัวคือตัว a เราจะแทนค่า that ด้วยเลขหนึ่ง Is เป็น verb to be ที่ใช้กับประธานเอกพจน์ Is มีสระหนึ่งตัวคือ I เราจะแทนค่า is ด้วยเลขหนึ่ง A bird เป็นคำนามเอกพจน์ เราจะแทนคำนามเอกพจน์ด้วยเลขหนึ่ง That is bird. That is broom. นั่นคือไม้กวาดหนึ่งอัน That is a bus. นั่นคือรถโดยสารหนึ่งคัน